ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่ 29 กันยายน 2567 เนาะค่ะเนาะ เป็นเสาร์ที่แอดจะมา สรุปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนากับท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำหรับมือวันที่ 30 กันยายน 2567 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางสำหรับงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ งวดที่แล้วตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ สารคาม เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวหูจักน้ำก่อน ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเขา แอดก็บ่ได้สรุปซ้ำค่ะท่านผู้ชมค่ะ <coughs> บ่ได้สรุป บ่ได้พบกันหลังหวยออกเพราะว่าติดภารกิจเนาะค่ะเนาะ นี่ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม ที่ เข้า ล่างตรงๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ล่างตรงๆ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามนะคะ สำหรับงวดต่อไปเพิ่นก็ส่งมาแล้วนะคะงวดต่อไปนี่ค่ะเพิ่นส่งมาแล้วเรียบร้อย ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดที่2กับ3มี25 26 35 36มีแค่นี้ตัวเลขแล้วบ่หลายนะคะอันนี้ของหนุ่มร้อยเอ็ด หนุ่มร้อยเอ็ดมี91 92 01 02เพิ่นให้9กับ0เนาะค่ะเนาะ อันนี้คืออาจารย์สารคามเขางวดที่แล้ว ถามว่าของเจนางงวดที่แล้วนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันมีสองสูตรแอดก็เลี้ยวลงสูตรเดียว เอาลงสูตรเดียวมันเป็นสูตรที่บ่เข้า เลือกสูตรลงบ่ตรงปกบ่แม่นบ่ตรงปก บ่ถูก นี่ค่ะ เลือกสูตรนี้ลง บ่เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่บ่เข้า บัดสิเข้ามันมาเข้าสูตรนี้ นี่บัดสิเข้ามาเข้าสูตรนี้ มาเข้าสูตรลอยมาไล่ นี่บัดสิเข้ามาเข้าสูตรนี้ สำหรับมื้อนี้แอดก็เลยเอาตัวเลขแนวทางของ เจนางสูตรนี่ล่ะ มาฝากท่านผู้ชมนำ มาฝากท่านผู้ชมนำเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางสิเดินต่อดีสิเดินต่อบ่ และบาดนี้ ตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์ปริศนา งวดก่อน งวดวันที่เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดก่อนงวดวันที่ 23 กันยา เพิ่นฝัน 603 ออก 703 ออก 703 งวดต่อมา งวดเมื่อกี้นี่ งวดที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่ ที่ออก 821 เลขล่าง 48 เนาะค่ะเนาะ ปรากฏว่าเพิ่นฝัน 21 กับ 48 มึงดู บาดนี้ต้องเอาความฝันกับเพิ่นตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้องเอาความฝันกับเพิ่นตลอด มาฝากท่านผู้ชม ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าดีอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เฮากะแล้วแต่ดวงคือว่านั่นล่ะ แสดงว่าดวงบ่ดีก็เลยบ่ได้ไปเอานำเพิ่น เดี๋ยวงวดต่อไปต้องพยายามติดตามตลอด ต้องพยายามติดตามตลอด เพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้มีโชคเนาะค่ะเนาะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้มีโชค แอดก็มีโชคนำ งวดเมื่อกี้เนี่ยก็ตัวเลขแนวทางที่ออกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดเขียนก่อน 2 4 8 2 1 8 2 1 เลข 3 ตัว 48 ล่าง เลข 4 ตัว 4821 อยู่ในกลุ่มไลน์VIP หวยลาว ก็ได้หลายคนอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเขาหลายท่านหลายคนก็เลยมีโชคเนาะค่ะเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทางของเจ๊นางชุดนี้บ่ได้เอาลงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าถ้าลงหลายท่านผู้ชมก็ไล่ตาซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเลือกชุดลงเที่ยวนี้กับเที่ยวต่อไปก็สิเอาชุดนี้ตลอดนะคะ ลองมึงซะก่อน ภายในเดือนนี้ เอ้ย ภายในเดือนหน้า เริ่มเดือนตุลาคือจะเอาสูตรนี้ลงตลอดนะคะ สูตรนี้ลงตลอด จะเอาสูตรนี้ลงตลอดนะคะ ตัวเลขแนวทางสูตรนี้ อันนี้เที่ยวที่แล้วเนาะค่ะเนาะ รูดที่ 2 กับ 8 นะคะ มาทั้งสองเลย ตัวเลขหลายจักหน่อยแต่ว่ามันเข้าเด้อค่ะ 21 28 26 24 23 86 84 81 80 87 เข้าบนเข้าล่างเลย เข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดคอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำก่อน เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ นี่ เข้าบนเข้าล่างเลย 21 ตรงๆ บน 84 ออก 48 ล่าง สำหรับเที่ยวนี้นะคะ เที่ยวนี้ตัวเลขแนวทางวิ่งรูดที่ 0 กับ 5 วิ่งรูดที่ 0 กับ 5 วิ่งรูดที่ 0 กับ 5 เอาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ 0 กับ 5 ถ้า 5 มาสิมี 65 75 45 95 25 ถ้า 0 มาสิมี 07 04 06 02 09 นะคะ ทางใต้นี่ได้แอดเป็นหยัง อันนี้มันตรงกับสูตร 30 ตัว สูตร 30 ตัวนี่มาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดเมื่อกี้นี่ 2112 นี่ก็คือสูตร 30 ตัว เที่ยวนี้ตรงกับสูตร 30 ตัวคือ 45 65 09 05 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลย อันนี้คือตรงกับสูตร 30 ตัว ตัวที่ตรงกับสูตร 30 ตัวคือ 0550 6556 อีกตัวหนึ่ง 09 09 ที่ตรงกับเลข 30 ตัวเนาะค่ะเนาะ ที่ตรงกับสูตร 30 ตัว เอา นี่ ประมาณนี้ 01 อีกตัวหนึ่ง เอาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเบิด เดี๋ยวถ้าออกมาแล้วมันจั่งบ่เสียใจเนาะค่ะเนาะ ที่วงเล็บคือ ตรงกับสูตร 30 ตัว เพราะว่า 30 ตัวมันมาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำ เน้นๆ ให้เน้นเนาะ เอาเน้น เน้น 50 09 01 65 45 อันนี้คือตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น ตัวอื่นก็เบาๆ ไปบ่เป็นหยัง อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางสำหรับวันที่ 30 ตุลา 2567 นะคะ ผลงานที่ผ่านมาจากสูตรนี้เข้าบนเข้าล่าง งวดต่อไปสิเป็น บุญของเฮาบ่เนาะค่ะเนาะ สิเป็นบุญของเฮาบ่ ของหมู่นี้มันก็ขึ้นกับดวงเฮาพร้อม ขึ้นกับดวงผู้นำสูตรมาเผยแผ่พร้อมเนาะค่ะเนาะ แอดก็หวังว่าทุกท่านทุกคนสิมีโชคกับตัวเลขแนวทางที่แอดลงให้ในครั้งนี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไผอยากเข้ากลุ่ม VIP ไทยลาว ก็สแกน QR Code เข้ามาได้ตามที่แอดลงให้ข้างๆนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ